อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆ ป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ เป็นวันศุกร์ 2 สัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ ที่เรานะคะได้มาเจอกันในหน้าจอนี้นะคะ สำหรับ 2 สัปดาห์นะคะ เราได้ทบทวนนะคะ เราได้ทบทวนนักเรียนไปในเรื่องของอะไรบ้างคะ หนึ่งคือเรื่องพยัญชนะไทยใช่ไหมคะ พยัญชนะไทยนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน ใครลืมไปแล้วบ้างเอ่ย เก่งมากนะคะ นักเรียนยังไม่ลืมนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ 44 ตัวนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว เรียนคนไหนส่งคลิปวิดีโอการอ่านพยัญชนะไทยมาให้คุณครูได้ชมกันแล้วบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากนะคะ คุณครูก็ได้ดูกันไปแล้วคลิปการอ่านของนักเรียนนะคะ ในหลายๆ คน คุณครูก็ตบมือให้นักเรียนนะคะ นักเรียนตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ ที่เรามาทบทวนกันใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ก็คือเรื่อง เก่งมาก เรื่องสระในภาษาไทยใช่ไหมคะ สระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่รูปคะ มีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียง นักเรียนเก่งมาก ยังไม่ลืมเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการทบทวนเรื่องที่สามก็คือเรื่องการเขียนเลขไทยใช่ไหมคะ เรื่องรู้จักตัวเลขไทยใช่ไหมคะ ไหนนักคนไหนเขียนเลขไทย 1 ถึง 10 ได้ โอเค เก่งมากนะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ในการเรียนรู้เลขไทยกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเลขไทย เขียนเลขไทยลงในสมุดภาษาไทยของนักเรียนนะคะ นะคะ ลงในสมุดภาษาไทยของนักเรียน เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ ให้เขียนเลขไทย 1 ถึง 10 นักเรียนเขียนเลขไทย 1 ถึง 10 นะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะ และเขียนชื่อของนักเรียนเองเด็กหญิง เด็กหญิงอะไรเอ่ยเด็กชายอะไรเอ่ยนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อของตัวเอง ข้างด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะทำนะคะใช้เวลาทำก็เป็นการบ้านนะคะอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้ค่ะเป็นการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ